Modellista พร้อมกับไฟ Ambient Light กล้อง 360 องศา ภายนอก wrap สติกเกอร์กันรอยมารอบคัน และมูลค่าทั้งหมดที่ผมแต่งไปรวม 400,000 บาท วันนี้ผมจะมาส่งต่อให้ลูกค้า เหตุผลเนื่องจากคุณพ่อต้องการรถ Volkswagen รู้สึกแอบใจหายและเสียดายอยู่ ตัวนี้เป็นรุ่นท็อป SC Package ของ Alphard รถผ่านการใช้งานมาเพียงแค่ 10 เดือน เลขไมล์ยังไม่ถึง 20,000 โล มาพร้อมกับชุดแต่ง Modellista ล้อแม็กเดิมโรงงานยางโตโย อัปเกรดเรียบร้อยเป็นกล้อง 360 องศา สภาพเทียบเท่าป้ายแดง ส่วนภายในคันนี้หรูหราสุด อัปเกรดไฟ Ambient Light มาเรียบร้อยแล้ว เลขไมล์อยู่ที่ 14,000 กิโล พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ด้านซ้าย Entertainment Bluetooth Cruise Control ล็อกเลน Push Start ด้วยกุญแจครบ 2 ดอก เบาะปรับไฟฟ้า Memory เบาะ 3 ตำแหน่งกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าในตัวกระจกไฟฟ้าได้แบบออโต้ 4 บานเลย ตรงกลางจออัปเกรดเรียบร้อยแล้วเป็น Android รองรับเป็นการเสีย Android Auto เรียบร้อยแล้ว มาพร้อมกับกล้อง 360 องศาแบบนี้ แอร์เป็นดิจิตอล dual แยกซ้ายขวาเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดมีโหมดสปอร์ตด้วยเบรกมือเบรกโฮไฟฟ้าโหมด Eco Mode ส่วนเบาะแถว 2 คันนี้มาพร้อมกับเบาะมิกกี้เมาส์ปรับไฟฟ้าได้ทั้งตัวตามสไตล์ผู้บริหารหรูหราสุด ด้านบนเป็นซันรูฟแบบเต็มบานด้วยนะครับ สามารถเปิดได้ผ่านทางนี้เลย และก็ควบคุมแรงลมแอร์ได้อุณหภูมิแอร์เองได้หมด จอกลางอัปเกรดเรียบร้อยแล้วลิงก์กับจอหน้าเรียบร้อยด้วยนะครับ มาที่ด้านล่างอัปเกรดปั๊บไฟบ้าน 220 โวลต์ USB ให้ด้วย 2 ช่อง ครบสุดคันนี้ ส่วนที่ห้องเครื่องคันนี้นะครับ ไม่ต้องพูดถึงเนียนกริบเลยอุปกรณ์ทุกอย่างสมบูรณ์หมด เครื่องแห้งๆ warranty จากศูนย์ยังเหลือด้วย 1 ปีน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับ ใครที่มองหา SC Package ตัว 30 ไว้ใช้งานนะ ผมแนะนำคันนี้ถูกกว่าป้ายแดงไปกว่า 500,000 บาท ประหยัดสุดเทียบเท่าป้ายแดงสภาพของแต่งจัดเต็มให้แบบนี้
เอาไป 3,390,000 บาท